สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผม Teddy ครับวันนี้จะนำข่าวดีมาบอกครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังเฝ้ารออยู่ว่าด่านชายแดนไทยเราจะเริ่มเปิดเมื่อไหร่ครับหลังจากในส่วนของสนามบินก็อนุญาตให้นักท่องเที่ยวหรือนักธุรกิจชาวต่างชาติเข้ามาได้หรือคนไทยเดินออกไปได้แล้ววันนี้ครับผมมีหนังสือจากกระทรวงมหาดไทยครับผมที่มท 0230/ว2880 นะครับผมหรือเรียกง่ายๆว่าศูนย์โควิดมทนะฮะตรงนี้เอ้าไม่ใช่สิสลับกันสิศูนย์บริการสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กระทรวงมหาดไทยสบคมทนู่นนั่นเราจะเรียกง่ายๆนะครับว่าศูนย์โควิดมทแล้วกันฮะเพื่อความเข้าใจที่ง่ายที่สุดครับลงวันที่ 26 เมษายน 2565 ครับผมเดี๋ยวมันมีการอธิบายอย่างนี้นะเดี๋ยว Teddy อธิบายให้ทราบนะครับผมเขาส่งหนังสือไปนะฮะในเรื่องการผ่อนคลายมาตรการเดินทางเข้าออกของบุคคลนะครับผ่านช่องทางผ่านแดนทางบกครับผม เฉพาะจุดผ่านแดนถาวรครับผมจังหวัดไหนมีจุดผ่านแดนถาวรได้บ้างให้มาทั้งหมด 17 จังหวัดครับในการเสนอฮะเดี๋ยวเรามาอธิบายทีละอย่างละอย่างให้ทุกท่านได้ทำความเข้าใจกันนะครับผมเขาก็บอกว่าด้วยการประชุมของคณะกรรมการมหาสถานการณ์เรียกง่ายๆว่าสบคนะครับครั้งที่ 7/2565 วันที่ 22 เมษายนครับเวลา 19:30 ณ ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนะครับบอกว่ามีความเห็นชอบการปรับมาตรการการป้องกันโรคสำหรับการเดินทางเข้าอาณาจักรไทยราชอาณาจักรไทยนะครับผ่านช่องทางผ่านแดนทางบกเฉพาะจุดผ่านแดนถาวรผ่านช่องทางผ่านแดนทางบกก็คือไม่ได้นับรวมในส่วนของเครื่องบินและเรือครับผมนั่นก็หมายความว่าจังหวัดที่มีจุดผ่านแดนถาวรบริเวณชายแดนก็เตรียมตัวได้เลยครับผมต่อไปให้รายละเอียดสำหรับคนที่จะผ่านแดนครับทั้งเข้าและออกมีรายละเอียดดังนี้ครับแยกเป็นผู้มีสัญชาติไทยครับผมผู้มีสัญชาติไทยนะแยกเป็น2ส่วนครับก็คือผู้ที่ฉีดวัคซีนครบตามกำหนดนะมีวัคซีน Traveler ครับผมให้ทำการลงทะเบียนขอใบรับรองในการเดินทางเข้าราชอาณาจักรด้วยระบบ Certificate of Entry หรือเรียกง่ายๆว่า COE ครับผมใครนะฮะหมายถึงว่าคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศอยู่ในพม่าลาวกัมพูชามาเลเซียต่างๆต้องการจะเดินทางเข้าประเทศไทยผ่านช่องทางทางบกหรือผ่านทางรถนั่นเองต้องไปขอ Certificate of Entry หรือเรียกง่ายๆว่า COE ครับผมจากนั้นฮะทำการตรวจหาเชื้อโควิดด้วยวิธี ATK ฮะ Self ATK ก็คือการเสียบจมูกตามปกตินั่นเอง หากไม่พบเชื้อโควิดครับให้เดินทางเข้าราชอาณาจักรโดยไม่ต้องกักตัวฮะแต่หากพบเชื้อโควิดครับให้ส่งเข้ารับการรักษาตามสิทธิ์ครับใครมีสิทธิ์30 บาทใครมีสิทธิ์อะไรก็ไปรักษาตามนั้นครับในกรณีที่เจอนะแต่ถ้าไม่เจอก็ไม่ต้องกักตัวครับเพียงแต่ว่าต้องมีไอ้เจ้า COE มาให้เรียบร้อยครับผมจากนั้นฮะผู้คนไทยนะครับคนไทยที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนตามกำหนดนะไม่ได้ฉีดตามกำหนดนะคือเข้าใจว่าอย่างน้อยต้องมี2เข็มนะครับก็ให้ทำการลงทะเบียนขอรับใบรับรองการเดินทางก็คือเจ้า COE เช่นกันนะครับและทำการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยวิธี ATK เช่นกันหากไม่พบเชื้อนะครับมันมีความแตกต่างนะสำหรับคนที่ฉีดแล้วนะกับคนที่ยังไม่ได้ฉีดนะคนที่ไม่ได้ฉีดหากตรวจแล้วไม่พบนะฮะไม่ต้องกักตัวแต่หากคนที่ไม่ได้ฉีดครับต่อให้ตรวจไม่พบก็ต้องกักตัว5วันนะครับผมตรวจไม่พบก็ยังต้องกักตัว5วันนะโดยสถานที่กักกันโรคของรัฐนะฮะ State Quarantine นะครับหรือตามที่ทางราชการกำหนดแต่หากพบเชื้อครับก็ส่งการรักษาตามสิทธิ์เช่นกันครับผมนี่กรณีคนไทยนะฮะถ้าฉีดวัคซีนแล้วตรวจ ATK ไม่พบก็ไปเลยจ้ากลับบ้านเลยจ้าแต่หากว่าผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนต้องการจะกลับบ้านนะครับผมผู้ไม่ได้ฉีดนะอย่างน้อยก็ต้องโดนกักตัว5วันเพราะฉะนั้นแนะนำให้ไปฉีดซะจ้าในส่วนสำหรับผู้ที่ไม่มีสัญชาติไทยหรือชาวต่างชาติทั้งหลายครับผมก็แบ่งออกเป็น2ประเภทดังนี้ครับ1คือผู้ที่เดินทางแบบระยะยาวก็คือมีการพำนักอยู่ในประเทศไทยมากกว่า3วันครับผมก็แยกเป็น2กลุ่มครับกลุ่มแรกก็คือ ผู้ที่ฉีดวัคซีนตามกำหนดครับมี Vaccinated Traveler ครับผมก็ไปลงทะเบียนผ่าน Thailand Pass ครับแสดงเอกสารการฉีดวัคซีนตามกำหนดเนาะจากนั้นก็ต้องแสดงพาสปอร์ตครับเป็นเอกสารที่ใช้ในการผ่านแดนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับจากนั้นก็ต้องมีวงเงินประกันภัยไม่น้อยกว่า 10,000 ดอลลาร์สหรัฐนี่ก็เรื่องปกตินะจากนั้นข้อนี้ครับก็ต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิดด้วยวิธี ATK หากไม่มีครับผมให้เดินทางเข้าราชอาณาจักรโดยไม่ต้องกักตัวแต่หากว่าพบว่ามีเชื้อโควิดครับให้ทำการรักษาตามข้อตกลงเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในระหว่างโรงแรมหรือสถานที่พักกับผู้เดินทางนั่นหมายความสรุปว่านะครับคนต่างชาติที่ต้องการเดินเข้าทางเข้าประเทศไทยและอยู่ยาวมากกว่า3วันครับผมต้องลงทะเบียนผ่าน Thailand Pass นะครับแสดงเอกสารนะมีพาสปอร์ตนะมีประกันภัยนะครับส่วนหากว่าตรวจเจอโควิดครับต้องไปทำการพักรักษาและอาจจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเองครับเพราะว่าไม่ได้มีสิทธิในการรักษาพยาบาลในประเทศไทยครับผมและส่วนที่2ครับก็คือผู้ที่ ไม่ได้ฉีดวัคซีนครบตามกำหนดครับผมอาจจะเป็น ชาวต่างชาติหรือคนไทยที่ถือพาสปอร์ตต่างชาติมาแล้วครับก็ต้องลงทะเบียนผ่าน Thailand Pass เช่นกันครับไม่ต้องมีเอกสารการแสดงฉีดวัคซีนตามกำหนดเพราะว่าไม่ได้ฉีดตามกำหนดอยู่แล้วนะครับใช้พาสปอร์ตปกติครับมีประกันภัย 10,000 ดอลลาร์สหรัฐเช่นกันแต่ส่วนที่มันมีความแตกต่างนะครับก็จะต้องตรวจหาเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี ATK เช่นกันครับหากไม่มีเชื้อโควิดครับให้ผู้เดินทางสามารถเดินทางเข้าอาณาจักรราชอาณาจักรโดยต้องกักตัว 5 วันครับเหมือนคนไทยเป๊ะๆเลยหากไม่ได้ฉีดวัคซีนครบตามกำหนดกักตัว 5 วันครับแต่หากมีเชื้อโควิดให้ส่งการรักษาตามสถานที่ครับผมยกเว้นนะฮะยกเว้นนะครับผู้มีผลการตรวจหา เชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี RT-PCR ก่อนนะครับก่อนเดินทางเข้าราชอาณาจักร 72 ชั่วโมงครับผมว่าไม่มีเชื้อโควิด -19 ให้ผู้เดินทางสามารถเดินทางเข้าราชอาณาจักรได้โดยไม่ต้องกักตัวครับผมแม้ว่าจะไม่ได้ฉีดวัคซีนตามกำหนดก็สามารถไปทำการตรวจ RT-PCR ก่อนเดินทางเข้าราชอาณาจักรไทย 72 ชั่วโมงได้ครับแต่ต้องตรวจว่าไม่มีเชื้อนะถึงจะไม่ต้องกักตัวครับ ทีนี้เรามาดูครับในส่วนที่ผู้เดินทางแบบระยะสั้นก็คือพำนักอยู่ในประเทศไทยไม่เกิน 3 วันครับผมคนที่มากลุ่มนี้นะไม่ต้องลงทะเบียนการเดินทางครับผมแต่ต้องมีเอกสารการฉีดวัคซีนครบตามกำหนดอันนี้ต้องเลยนะฮะก็คือทุกคนต้องมีเอกสารการฉีดวัคซีนนะใช้หนังสือเดินทางผ่านแดนหรือ border pass นะครับเป็นเอกสารที่ใช้ในการผ่านแดนซึ่งจะแตกต่างจากกลุ่มแรกเมื่อกี้ที่เขาใช้พาสปอร์ตในการเดินทางเข้ามาครับผมต่อไปฮะต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิดด้วยวิธี ATK หากไม่มีเชื้อครับให้เดินทางเข้ามาได้แต่หากพบว่ามีเชื้อนะไม่อนุญาตให้เดินทางเข้ามาเลยนะครับสำคัญก็คือต้องมีเอกสารการฉีดวัคซีนนะและหากว่าตรวจพบไม่อนุญาตครับผมจะไม่สามารถทำแบบพวกที่มีพาสปอร์ตมีวีซ่าได้พวกนั้นเนี่ยถ้าตรวจพบก็เข้ามารักษาได้เสร็จแล้วก็ออกไปไหนมาไหนได้แต่หากว่าเข้าแบบ border pass นะพำนักไม่เกิน3วันนะหากตรวจพบนะไม่ให้เข้าทันทีเลยนะครับผมสามารถเดินทางได้เฉพาะพื้นที่ตามความตกลงว่าด้วยการข้ามแดนระหว่างประเทศทั้งสองก็ตามนโยบายเดิมนั่นแหละครับผมทีนี้เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดนึงจากเรื่องตรงนี้ครับเขาบอกว่าอันหนึ่งที่ประชุมเนี่ยเห็นชอบให้ผู้ว่าราชการจังหวัดโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพิจารณาในการเปิดดำเนินการให้บุคคลเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยผ่านช่องทางผ่านแดนทางบกเฉพาะจุดผ่านแดนถาวรนะครับผมตามมาตรการกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องในการป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา และเงื่อนไขที่ทางราชการกำหนดโดยเคร่งครัดนะครับทั้งนี้ก่อนเปิดดำเนินการให้จังหวัดรายงานศูนย์บริการนี้ก็เป็นวิธีการทำงานของเขาเนาะทีนี้เรามาดูความแตกต่างนิดนึงนะครับในบรรดาทั้งหมด17จังหวัดเนี่ยเขาบอกว่าสบคครับผมเนี่ยสบคมทเนาะพิจารณาแล้วสำหรับจังหวัดหนองคายเลยนครพนมมุกดาหารบึงกาฬศรีสะเกษสุรินทร์สระแก้วจันทบุรีตราดตากกาญจนบุรีระนองสงขลานราธิวาสยะลาและสตูลครับผมที่ได้แจ้งความประสงค์ในการขอผ่อนคลายมาตรการในการเดินทางเข้าออกของบุคคลผ่านช่องทางผ่านแดนทางบกเฉพาะจุดผ่านแดนถาวรแล้วให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตามมาตรการข้างต้นนะครับผมเขาสามารถทำได้ง่ายครับแต่หากนะครับผมจังหวัดที่เหลือเช่นเชียงรายพะเยาอุตรดิตถ์น่านและอุบลราชธานีครับผม5จังหวัดนี้ครับหากมีความประสงค์ในการผ่อนคลายมาตรการเดินทางเข้าออกครับผมเฉพาะจุดผ่านแดนถาวรให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหารือกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดครับเพื่อพิจารณาการเปิดดำเนินการให้บุคคลเข้ามาในราชอาณาจักรผ่านทางช่องแดนทางบกตามมาตรการครับผม นะครับผมแล้วแจ้งให้ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดโคโรนาของมท.ครับผมทราบเพื่อดำเนินการในส่วนข้องที่เกี่ยวข้องต่อไปครับตรงนี้คุณผู้ชมไม่ต้องไปกังวลนะครับเพียงแต่ขั้นตอนมันต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นครับผมจังหวัด12 จังหวัดนั้นน่ะเขาปรึกษากันภายในจังหวัดเขาก็จบแล้วไงแต่หากว่าเป็น5จังหวัดก็คือเชียงรายนะครับผมมีเชียงราย พะเยาอุตรดิตถ์น่านอุบลราชธานีก็มีขั้นตอนเพิ่มมาอีกนิดเดียวเท่านั้นนั่นแหละตรงนี้อาจจะไม่ใช่สาระสำคัญมากเท่าไหร่นะครับทั้งหมดนี้เราก็เพียงแค่รอดูว่าจะมีคำสั่งนี้ประกาศมาเมื่อไหร่ครับซึ่งเนื้อหาหนังสือราชการตรงนี้ก็ออกมาโดยคุณสุทธิพงษ์จุลเจริญซึ่งเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับทำหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการสั่งการและการประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับภาษาราชการต่างๆเหล่านี้ก็อาจจะฟังดูยากนิดนึงแต่ก็อธิบายให้เข้าใจกันแบบง่ายๆแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับผมที่สำคัญนะฮะก็คือเตรียมตัวได้แล้วครับใครที่เตรียมตัวจะทำการค้าขายจะเดินทางไปในประเทศเพื่อนบ้านหรือคนที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านต้องการจะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยครับก็เตรียมตัวฮะหลังจากนี้ก็คงจะรอทางส่วนราชการดำเนินการประสานงานกันให้เสร็จเรียบร้อยกับสบคฮะโดยมีแม่งานเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดของแต่ละจังหวัดที่แจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้ครับและหลังจากนั้นเมื่อประกาศเปิดก็เตรียมฉีดวัคซีนกันให้เรียบร้อยทำหนังสือเดินทางต่างๆให้เรียบร้อยครับตามรายละเอียดที่ได้ แจ้งไว้ครับสงสัยตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนในหนังสือฉบับนี้คอมเมนต์สอบถามมาได้ครับเดี๋ยวตอบให้ทราบกันได้ทุกคนครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับสวัสดีครับ